ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่น เปิดเผยตัวเลขจำนวนประชากรกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปในปัจจุบันครับ มีจำนวนมากถึง เก้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบหก คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนี่นะครับ สี่พันสิบหก คน ยังคงครองสถิติเพิ่มขึ้นติดต่อกัน เป็นปีที่ ห้าสิบสอง ครับ และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี มากกว่า เก้าหมื่น คน ญี่ปุ่นเริ่มบันทึกสถิติผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับ ในเวลานั้นมีผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเท่านั้น แต่หลังจากนั้นตัวเลขผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึง หนึ่งพัน คนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น คนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และกลายเป็น ห้าหมื่น คนในปี สองพันสิบสอง ครับ ญี่ปุ่นเริ่มเข้าสู่สังคมสูงอายุมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ เป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และมุ่งหน้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่เมื่อปี สองพันเจ็ด ตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ยังหมายถึงตัวเลขผู้สูงอายุเกิน หกสิบห้า ปี ที่แตะระดับสูงสุดคือ สามสิบหกจุดสองเจ็ด ล้านคนครับ ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่มีประชากรสูงอายุมากที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมด รองลงมาคืออิตาลีและฟินแลนด์นะครับ ซึ่งประเด็นนี้สร้างความกังวลแก่รัฐบาลญี่ปุ่นในหลายด้าน โดยเฉพาะตัวเลขผู้สูงอายุที่พุ่งสูงสวนทางกับอัตราการเกิดที่น้อยลง ปัจจุบันจำนวนผู้สูงอายุทั้งหมด เก้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบหก คน ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงนะครับ คิดเป็น แปดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน หากเทียบกับประชากรญี่ปุ่นจะมีคนชราอายุร้อยปี เจ็ดสิบสอง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน ซึ่งจังหวัดชิมาเนะเป็นเมืองที่มีอัตราผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีมากที่สุดติดต่อกัน สิบ ปี ตามด้วยจังหวัดโคจิและจังหวัดทตาโตริ โดยผู้หญิงที่อายุมากที่สุดของญี่ปุ่นคือ ทัตสึมิฟุสะ วัย หนึ่งร้อยสิบห้า ปีครับ อาศัยอยู่ในเมืองคาชิวาระจังหวัดโอซาก้า ส่วนชายที่อายุมากที่สุดคือ นากามุระชิเงรุ วัย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ในเมืองจินเซกิโคเคน จังหวัดฮิโรชิมา เมื่อสังคมเต็มไปด้วยผู้สูงอายุที่ไม่สามารถทำงานได้ตามกลไกทุนนิยม อาชีพที่ควรจะมีแรงงานกลับขาดแคลนแรงงานวัยรุ่นและวัยกลางคนที่เป็นผลมาจาก อัตราการเกิดที่ต่ำลง หากเป็นแบบนี้ต่อไปจะส่งผลกระทบทั้งในแง่การผลิตการขายการบริการ ปัญหาด้านสวัสดิการรัฐ และเงินบำนาญที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น สวนทางกับรายได้จากภาษีที่น้อยลง รวมถึงปัญหาด้านสาธารณสุขและการให้บริการด้านการแพทย์ที่ไม่เพียงพอ หลายสิบปีที่ผ่านมารัฐบาลญี่ปุ่นหลายชุดครับ พยายามแก้ปัญหาดังกล่าว เห็นได้จากการผลักดันร่างกฎหมายให้เอกชนสามารถขยายระยะเวลาทำงานหรือระยะเวลาเกษียณอายุลูกจ้างจาก หกสิบห้า ปี เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ปี เพื่อทำให้ประชากรวัยทำงานสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายกองทุนประกันสังคม รวมถึงการเปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนสามารถ จ้างลูกจ้างที่เกษียณอายุแล้ว ในรูปแบบจ้างบุคคลภายนอกชั่วคราว ฟรีแลนซ์ หรือลูกจ้างประเภท งานการกุศล ผู้ประกอบการและบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งพยายามใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานด้านการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนแรงงานมนุษย์ได้อย่างเป็นรูปธรรม ขณะเดียวกันได้เกิดค่านิยมใหม่บางอย่างในสังคม เมื่อแรงงานวัยหนุ่มสาวมองว่าสังคมสูงอายุสร้างภาระแก่พวกเขา เพราะต้องทำงานเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง เก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างครอบครัว และบางคนยังจำเป็นต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ภาระ หลายด้านครับจึงส่งผลให้ประชากรวัยกลางคนมีค่านิยมไม่อยากมีลูก หรือถ้ามี ก็ไม่อยากมีมากกว่าหนึ่งคน โดยหวังที่จะประคองค่าใช้จ่ายและอีกแง่หนึ่งก็เพราะไม่อยากให้ลูกหลานมีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยเหมือนกับที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ คาวาอิมาซาชิ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยด้านประชากรของญี่ปุ่น เคยตั้งสมมติฐานว่า หากญี่ปุ่นยังคงเป็นสังคมสูงอายุที่ไม่มีอัตราการเกิดใหม่เพิ่มมากขึ้น ภายในปี สองพันสามสิบสาม บ้านตามชนบทกว่า หนึ่งในสาม จะกลายเป็นบ้านร้างไม่มีผู้อยู่อาศัย ในปี สองพันสี่สิบสอง จำนวนผู้สูงอายุในญี่ปุ่นจะเพิ่มสูงที่สุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และในปี สองพันหกสิบห้า ประชากรจะลดลงเหลือ แปดสิบแปด ล้านคน ก่อนจะลดลงอีกจนภายในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า จะมีประชากรญี่ปุ่นเหลือเพียง ห้าสิบ ล้านคน